ออกมาได้แล้ว ฉันเห็นแกตั้งแต่ขับรถผ่านมาเมื่อกี้แล้ว แต่ไม่อยากกระโตกกระตากว่ะกลัวแฟนตกใจ
พี่เข้าใจคุณทัพนะ เขาช่วย เพราะว่ารักในความเป็นเพื่อน แล้วก็รู้สึกผิดที่ทำให้คุณแพทต้องเจ็บตัว แต่พี่หงุดหงิด เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเขาใช้มารยา แล้วพี่ชายน้องลินน่ะก็ไม่ทันคนเอาซะเลย
นี่ลินยิ่งฟังก็อยากจะตีพี่ทัพนะคะ เรื่องต่อสู้ชนะมาตั้งเยอะ ดันมาแพ้มารยาหญิง สงสัยคงต้องพาพี่ทัพไปเข้าคอร์สรู้เท่าทันมารยาหญิง ไม่ก็สยบมารยาร้อยเล่มเกวียน
ขอบใจนะที่ให้ดู แสดงว่าแกไว้ใจฉัน
นั่นก็แค่รูปของแพท รูปที่จะชี้พิกัดได้ฉันลบออกหมดแล้ว แบบนี้เรียกว่าไว้ใจได้ไหมล่ะ หมดห่วงแล้วนะ
เขาปลอดภัยฉันก็โอเค แต่ดูแพทก็มีความสุขมากนะ มันเป็นรอยยิ้มที่ฉันไม่เคยเห็นตอนที่แพทอยู่กับฉัน ฉันฝากแพทด้วยนะ
สุเมธไม่ไว้ใจแพทนะ ถ้ากลับไปแพทก็ต้องตาย แกก็เห็นเองกับตา ว่าสุเมธมันเห็นแก่ตัวและเลือดเย็นขนาดไหน
คุณสุเมธจำเป็นต้องทำเพื่อคำว่าครอบครัว
มันสร้างวาทกรรมให้ดูดี คนอย่างมันเห็นแก่ตัว ไม่เคยเห็นค่าใครนอกจากตัวเอง
มึงเลิกไซโคกูได้แล้วไอ้ผี
ถ้ามันอ้างเรื่องครอบครัวและฆ่าแพทได้ สักวันหนึ่งมันก็ต้องอ้างเรื่องนี้และฆ่าแกได้เหมือนกัน แกอยากเป็นเบี้ยให้มันใช้แล้วทิ้ง หรืออยากเป็นคน มาร่วมทีมกับฉันเถอะ พวกเรามีใจ และมีความเป็นคนเต็มร้อย
ต่อให้กูต้องตายกลายเป็นผี วิญญาณของกูจะไม่เนรคุณใคร
BUGABOOINTER